สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคม ไม่แน่ใจว่าลงคลิปไปแล้วคุณจะได้เห็นคลิปกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าชื่นชอบแล้วไม่อยากพลาดคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นิดนึงเนาะ มาดูดวงของคุณในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์นะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนจนถึง 16 ตุลา แต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่กันย์ อันนี้จะดูได้ตรงกว่าในเดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณจรอยู่ในภพสุภะ ภพสุภะเป็นภพของความดีงามการขยับขยายความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณก็จะประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน แม้ว่าอาจจะมีเรื่องที่ทำให้อึดอัดบ้าง เพราะว่าตัวคุณไปจรร่วมอยู่กับราหู ซึ่งปกติดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่แล้ว แล้วราหูคุณยังมาจากภพอริ ก็อาจจะมีเรื่องที่อึดอัดบ้างเกี่ยวกับผู้ใหญ่ หรือว่าในเรื่องของความสำเร็จนะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะฝ่าฟันมันไปได้นะ สุภะเองยังหมายถึงในเรื่องของศาสนาในเรื่องของการทำบุญ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้คุณก็จะเป็นคนที่อาจจะสนใจในเรื่องของศาสนา สนใจในเรื่องของการทำบุญมากเป็นพิเศษ จิตใจดี คิดดี ทำดี แล้วก็มีจิตใจที่เรียกว่าอ่อนโยน เมตตา ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ แต่ว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเขาเยอะนะ เพราะว่าตอนนี้มันมีดาวอริมาจรร่วมอยู่ด้วย ก็นิ่งๆอยู่ในที่ตั้งของเราก่อน มาดูในเรื่องของการงาน ดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย ก็จรอยู่ในภพสุภะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถนะ มีความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ในทุกๆเรื่อง รวมถึงในเรื่องของการงาน รักการเรียนรู้จริงๆเหมาะที่คุณจะเรียนอะไรได้เพิ่มเติมนะ เป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะ อาจจะต้องฝ่าฟันต้องดิ้นรนต่อสู้อยู่บ้าง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาในการทำงานเนาะ พุธเจ้าเรือนจรร่วมราหู คู่ศัตรูแล้วราหูคุณมาจากภพอริ อังคารเองก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย มาจรอยู่ในภพการงาน เพราะฉะนั้นต้องระวังการมีปากมีเสียง กับที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้บ้างนะ ในส่วนของผู้ใหญ่เนี่ยมันหมายถึงทั้งที่บ้านแล้วก็หมายถึงทั้งที่ทำงานด้วยนะ เพราะว่าดาวพฤหัสของคุณอีกเรือนหนึ่งมาจากภพพันธุ ก็ต้องระวังในเรื่องปัญหากับผู้ใหญ่ ที่บ้านก็คุณพ่อคุณแม่เนาะ ในที่ทำงานก็เกี่ยวข้องกับหัวหน้างานหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่า อาจจะทำให้คุณมีปัญหายุ่งยากในเรื่องของการทำงาน ถูกกลั่นแกล้งให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ ดาวมรณะไปลอยอยู่ในภพกัมมะคุณต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการตัดสินใจนะทำให้การงานของคุณมีโอกาสที่จะผิดพลาดเสียหายได้หรือคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานตกงานทีนี้ถ้าจะแก้เคล็ดนะใครที่ยังมีงานทำอยู่แล้วแก้เคล็ดมรณะในภพการงานให้คุณย้ายออฟฟิศใหม่จัดออฟฟิศใหม่หรือว่าจัดโต๊ะเปลี่ยนมุมอันนี้ก็ถือว่าแก้เคล็ดไปได้นะหรือคุณอาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานไม่ทำงานแบบเดิมๆซ้ำเดิมๆนะคิดนอกกรอบบ้างเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานบ้างอันนี้ก็แก้เคล็ดได้อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าใครที่ทำงานแล้วมีการต้องเดินทางไกลหรือว่าทำงานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศต่างภาษาอันนี้ถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าถูกกับดวงในช่วงนี้คุณยังประสบความสำเร็จได้ดีอยู่ ในเรื่องของการเงิน ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินของคุณตอนนี้ไปจรเป็นประอยู่ในภพมรณะนะเพราะฉะนั้นก็มีการใช้จ่ายที่ค่อนข้างสิ้นเปลืองและพอกระดุมพระเป็นประเนี่ยบางทีการใช้จ่ายเงินไม่ได้เป็นไปเพราะตัวคุณเองนะเจ็บหมดเงินจ่ายเงินเพราะคนอื่น นะไปอยู่ในเรือนมรณะก็ในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยนะ ทั้งของตัวเองทั้งของคนในครอบครัวนะหรือว่าเสียเงินซ่อมบ้านซ่อมรถเสียเงินเพราะความประมาทพลั้งเผลอ ทีนี้การเงินเนี่ยที่จรอยู่ในภพมรณะถ้าคุณจะทำสัญญาเซ็นสัญญาทำธุรกรรมเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองต่างๆนะหรือรวมถึงการงานด้วยเนี่ย นะจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครต้องดูให้ดีนะต้องระมัดระวังเพราะมีโอกาสที่มันจะผิดพลาดแล้วมันจะเป็น ความเสียหายกลายเป็นคดีความมาได้ในภายหลังรวมถึงอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครเพราะอันเนี้ยอาจจะมีโอกาสคือเซ็นค้ำให้แล้วดีไม่ดีเนี่ยมันกลายมาเป็นหนี้ของคุณต้องไปใช้หนี้แทนเขาอีกอ่ะเป็นระยะที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินการใช้เงินนะในเรื่องของคู่ครองความรักตอนนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิมาจรอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นในเรื่องของคู่ครองเองก็ อาจจะเป็นเรียกว่าไม่ค่อยอยู่ในช่วงสภาวะที่มันดีเท่าไหร่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะอริมันหมายถึงปัญหาและอุปสรรคเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความคิดความเห็นที่มันไม่ตรงกัน นะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจอริมันหมายถึงความเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยของคู่ครองของคุณนะ เรียกว่าตอนนี้ชีวิตคู่อาจจะไม่ค่อยสงบไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แล้วอรินอกจากจะหมายถึงความเจ็บป่วยอริก็ยังหมายถึงหนี้สินได้ด้วยนะแล้วพฤหัสอีกเรือนหนึ่งคือเจ้าเรือนพันธุเพราะฉะนั้นระวังคู่ครองอาจจะไปสร้างหนี้สินสร้างภาระผูกพันยาวๆให้คุณได้นะ สำหรับใครที่ยังไม่มีความรักยังไม่มีคู่นะตอนนี้ก็จริงๆไม่ควรจะตัดสินใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ในภพอริแล้วดาวศุกร์เองก็ยังเป็นประอยู่ในภพมรณะจริงๆถ้าผ่านได้ก็ผ่านก่อนเนาะเดี๋ยวไปลงป้ายหน้าเนาะป้ายนี้ผ่านก่อนแต่ว่าถ้ามีเข้ามาอันนี้ก็อาจจะได้คนที่เหมือนกับไม่เคยไม่ชอบหน้ากันมาก่อนอย่างเงี้ยไม่ถูกใจไม่ถูกชะตากันมาก่อนเนี่ยมากลับกลายมาเป็นคู่นะหรือว่าได้คนที่เคยมีตำหนิได้คนที่เคยอกหักมาก่อนสุขภาพไม่แข็งแรงมาก่อนอะไรแบบนี้ ในเรื่องของสุขภาพอันนี้ในส่วนของตัวคุณนะต้องระวังในเรื่องของ ช่องท้องโรคกระเพาะลำไส้นะปวดหัวไมเกรนปวดตา แล้วถ้าคุณสุภาพสตรีก็รวมถึงในเรื่องของมดลูกแล้วก็รังไข่ด้วยนะการเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังด้วย วันที่ 6 พฤษภาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินและศุกร์เจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพสุภะดาวเป็นเกษตรอ่ะอันนี้เป็นช่วงจังหวะดีๆของชาวกันนะเพราะภพสุภะดาวสุภะจรเป็นเกษตร แล้วก็ศุกร์อีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยเพราะฉะนั้นก็เท่ากับการเงินของคุณเองก็เป็นเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินของคุณจะมีความสำเร็จจะพบกับความมั่นคงนะอาจจะได้เงินได้โชคแบบที่คุณไม่คาดฝันนะตัวคุณเองก็จะได้รับโอกาสมากขึ้นมองเห็นช่องทางมองเห็นลู่ทาง ที่จะ ประสบความสำเร็จนะหรือว่า ทำให้เรื่องการงานของคุณมันขยับเข้าที่เข้าทางมากขึ้นผู้ใหญ่เองก็กลับมาสนับสนุนให้โอกาสคุณปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากทั้งหลายทั้งมวลที่คุณมีมาที่คุณได้รับมาคุณก็จะ แก้ไขปัญหาแล้วก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีนะมีโอกาสที่คุณจะต้องเดินทางไกล วันที่ 13 พฤษภา เกตจรเข้าทับลักษณ์อันเนี้ยกันเองอาจจะเหมือนกับทะเลาะกับตัวเองอะช่วงเนี้ยนะขัดแย้งในตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองหงุดหงิดง่ายเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองค่อนข้างบ่อยนะ แต่ว่าในด้านดีนะมันก็ทำให้คุณมีไอเดียอะไรแปลกใหม่คือคิดนอกกรอบคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นนะอะไรที่คนอื่นเขาไม่คิดคุณคิดเนี่ยแล้วถ้าคุณเลือกเอามาทำเอามาใส่เขาเรียกว่ารังสรรค์ความคิดดีๆความคิดนอกกรอบแล้วคุณเอามาใช้กับเรื่องงานของคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบที่คาดไม่ถึงก็ได้นะ รวมถึงคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพราะเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยเองก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทับลักษณ์นะก็ได้รับการคุ้มครองอาจจะได้โชคลาภได้ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าคุณฝันแปลกๆนะลองดูลองเอาไปตีเป็นตัวเลขดูนะอาจจะมีโชคมีลาภได้ วันที่15พฤษภา ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพสุภะแต่ว่าดาวเจ้าเรือนสุภะเขาเป็นเกษตรอยู่เพราะฉะนั้น วินาศตัวนี้มันจะไม่ได้แปลว่าความเสียหายมันจะแปลว่าสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นพอดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศจรเข้ามาในภพสุภะตอนนี้คุณจะได้รับความสำเร็จ แบบที่คุณคาดไม่ถึงอาจจะได้รับเงินพิเศษนะได้รับเงินที่คุณไม่คิดว่าจะได้เนี้ยนะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งคุณก็ต้องระมัดระวังคนใกล้ชิดเอาไว้บ้างคนสนิทมิตรสหายอาจจะหักหลังได้นะ อาจจะแอบแทงข้างหลังได้เพราะว่ามันมีดาวราหูจรร่วมอยู่ด้วยแล้วราหูกับพุธเขาไม่ค่อยถูกกันยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของคนใกล้ชิดคนสนิทเอาไว้บ้างนะเขาจะพูดจาอะไรก็ฟังหูไว้หูเนาะ วันที่31พฤษภาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพกัมมะดาวก็ยังสลับเรือนเกษตรกันอยู่นะกัมมะสุภะ ถือว่ายังไม่ได้มีอะไรเสียหายนะมันก็ยังอยู่ในเรื่องของการงานในเรื่องของความสำเร็จแล้วศุกร์เองก็มาจร ร่วมกับอังคารเป็นคู่มิตรเพียงแต่ว่าอาจจะต้องระวังสักนิดนึงเพราะว่าอังคารอีกเรือนหนึ่งของคุณเนี่ยเป็นศาสตร์ชะอังคารอีกเรือนเป็นมรณะ แม้จะเป็นดาวคู่มิตรแต่อังคารมาจากมรณะเพราะฉะนั้นระวังเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเอาไว้บ้างนะในเรื่องของการงานในเรื่องของความสำเร็จมันมีราหูกับพุธดาวคู่นี้มันเป็นเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงในเรื่องของคดีความอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีดาวมฤตยูจรอยู่ในภพมรณะมฤตยูมันเป็นตัวเร่งที่ทำให้เรื่องมันอาจจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะอันนี้เป็นด้านที่ต้องระมัดระวังแต่ว่าในเรื่องของความสำเร็จ ยังมีอยู่นะในเรื่องของการได้ช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้โอกาสนะคุณยังมีโอกาสที่จะเติบโตในธุรกิจการงานในสายงานที่คุณทำนะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในผลงานที่คุณทำทิ้งเอาไว้เนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการงานเก่าๆนะนี่คือภาพรวมของชาวกันย์ในเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวกันย์ไม่ใช่น้อยเลยขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า